อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงต้องทำงานพิเศษ ก็เพราะว่าพ่อของเธออะยังเป็นครูสอนอยู่ที่เดิม เงินเดือนก็คงจะไม่เท่าไหร่อ่ะ
เกสใช่เกรซหรือเปล่าอ่ะ เกสจริงๆด้วยเราพลอยไงที่เรียนที่มัธยมต้นที่เดียวกับเกสอะจำได้ปะ
พลอยเหรอ พลอยมัธยมต้น อ๋อ ฉันจำได้แล้ว โอ้โห นานมากแล้วนะเนี่ย ก่อนที่พ่อฉันจะตั้งตัวได้แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมอ่ะ จนเราย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมอ่ะเธอ แล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเหรอ
อ๋อฉันก็อยู่ที่เดิมอะไม่ได้ย้ายไปไหนหรอก
อ๋อเหรอ อ่ะเดี๋ยวพ่อฉันจะมารับอ่ะพอดีเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราจะไปเที่ยวภูเก็ตกันพอดีเรามีบ้านพักตากอากาศอยู่ที่นั่นน่ะเธอแล้วก็ฉันก็เลยมาช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าไปทริปนี้นิดหน่อยอ่ะแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ
อืมฉันเพิ่งเลิกงานอ่ะก็ฉันมาทำงานพิเศษอยู่ที่ห้างนี้แหละ
ฮะ ทำงานพิเศษ นี่ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เหนื่อยแย่เลยเนาะเธอเนาะแล้วทำไมเธอต้องทำงานพิเศษด้วยอ่ะ
ก็ฉันต้องหาเงินค่าเทอมอ่ะแล้วก็ อยากเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นด้วย
โอ๊ยนี่ถ้าเป็นพ่อฉันอะนะคงไม่ปล่อยให้ฉันไปทำงานแบบนี้หรอกอ่าแล้วถ้าฉันอยากได้อะไรอะนะพ่อก็แค่ยื่นบัตรเครดิตให้ฉันไปรูดปรืดรูดปืดเอาเลยอะเธอ อ่าแล้วตอนเนี้ย พ่อเธอทำอาชีพอะไรเหรอยังเป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนเก่าอยู่หรือเปล่าอะ
ใช่พ่อฉันยังสอนอยู่ที่เดิมอ่ะ
อืม
พลอยพ่อมาละ
พ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ ขอโทษทีนะลูกที่มาสายเนี่ยพอดีรถมันติดอ่ะ
ค่ะ
แล้วพลอยลางานหรือยังลูก
ลาเรียบร้อยแล้วค่ะพ่อ
อืมก็ดีเลยเนาะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราจะเที่ยวบ้านคุณยายต่างจังหวัดกัน
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงคุณพ่อไปรอพลอยที่รถก่อนนะพลอยขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพลอยตามไป
ได้จ้ะลูก
ค่ะ
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงต้องทำงานพิเศษ ก็เพราะว่าพ่อของเธออะยังเป็นครูสอนอยู่ที่เดิม เงินเดือนก็คงจะไม่เท่าไหร่อ่ะ
เกรซเธอรู้อะไรไหมถึงพ่อฉันจะเป็นข้าราชการจนๆไม่ได้ร่ำรวยอะไรไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่โต แต่พวกเราก็มีความสุขในบ้านหลังเล็กๆของเรา และที่ฉันมาทำงานพิเศษหาเงินค่าเทอมอ่ะฉันก็แค่อยากจะแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัว ฉันได้ทำตรงนี้อ่ะแค่นี้ฉันก็ภูมิใจแล้ว
อืม
คุณหนูครับผมมาแล้วครับเดี๋ยวผมช่วยถือของไว้ที่รถนะครับ
เอ้าในโชคแล้วพ่อล่ะ รออยู่ที่รถเหรอ
เอ่อเปล่าครับ พอดีคุณพ่อคุณหนูติดธุระด่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผมเพิ่งไปส่งที่สนามบินเมื่อเช้านี้เองครับแล้วคุณพ่อให้ผมมารับคุณหนูแทนนะครับ
อะไรนะ นี่พ่อนัดกับฉันไว้แล้วนี่ว่าเสาร์อาทิตย์เราจะไปเที่ยวภูเก็ตด้วยกันน่ะ นี่พ่อผิดสัญญากับฉันอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่พ่อผิดสัญญากับฉันน่ะ นี่ฉันไม่ได้เจอพ่อมาเป็นเดือนแล้วนะ
เอ่อผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณหนู ท่านคงจะยุ่งกับธุรกิจโรงแรมนะครับ ยังไง ผมขอตัวไปรอที่รถก่อนนะครับ
เกรซ ถึงพ่อฉันจะเป็นข้าราชการจนๆไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ว่าพ่อของฉันก็มีเวลาให้กับฉันเสมอ งั้นฉันไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อฉันจะรอนาน